สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์นะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุนิสาเสาร์ทองนะคะ หรือที่นักเรียนเรียกว่าคุณครูเก๋นะคะ วันนี้คุณครูก้าวมีความรู้มาฝากนักเรียนอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
บวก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 ลบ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  บวกและลบคืออะไร
การบวกและการลบนั้นไม่ยากเลย วันนี้เรามารู้จักการบวกและการลบกันดีกว่าค่ะ และลบ วิธีการบวกลบเป็นไง การบวกนั้นไม่ยากรู้ไหม
ดูตัวอย่างนี่ไง เดี๋ยวพี่จะอธิบาย นำ1มาบวกกับ1ผลลัพธ์ออกมาก็เท่ากับ2นำ2มาบวกกับ2ผลลัพธ์ที่ตามมาคือเท่ากับ4หนูๆจำไว้ให้ดีว่าการบวกเลขนี้คือการเพิ่มจำนวน บวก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 ลบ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  บวกและลบคืออะไร
และลบ วิธีการบวกลบเป็นไง การลบนั้นก็ไม่ยากรู้ไหม
ดูตัวอย่างต่อไป เดี๋ยวพี่จะอธิบาย นำ2ไปลบกับ1ผลลัพธ์ออกมาก็เท่ากับ1เอา9ไปลบกับ5ผลลัพธ์ที่ตามมาก็เท่ากับ4หนูๆจำไว้ให้ดีว่าการลบเลขนี้คือการลดจำนวน
และลบ บวกและลบจงทบทวน
ทบทวนกันไว้นะพวกเรา
อย่าลืมทบทวนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บทเรียนออนไลน์ วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกอบวิทยา เรื่อง การบวกลบระคน นักเรียนจำได้ไหมคะในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องการบวกลบระคนไปแล้วจำได้ไหมคะว่าการบวกลบระคนคืออะไรวันนี้คุณครูจะมาทบทวนให้นักเรียนได้ฟังกันนะคะว่าการบวกลบระคนคืออะไรนะคะ การบวกลบระคนก็คือ การบวกนะคะหรือลบที่มีเครื่องหมายตั้งแต่2เครื่องหมายขึ้นไปนะคะในประโยคเดียวกันโดยที่เราจะใช้วงเล็บนะคะเวลาการหาคำตอบวิธีการหาคำตอบนะคะเราก็จะหาคำตอบในวงเล็บนั้นก่อนนะคะนักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ยในชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วนะคะเราเรียนเรื่องการบวกไปวันนี้คุณครูก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการลบนะคะเหมือนกันเลยค่ะเราแค่จะเปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมายลบนะคะถ้าเกิดพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ เริ่มจากอันแรกนะคะคุณครูให้ประโยคสัญลักษณ์มา50ลบ21ลบ5เท่ากับ ช่องว่างนะคะการหาคำตอบนะคะเวลาเราหาเราก็ต้องใส่วงเล็บก่อนวิธีการหาคำตอบก็เหมือนเดิมนะคะเราจะหาตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะนั่นก็คือ50ลบกับ21นะคะเสร็จแล้วเราจะเอาผลลบที่เราได้นะคะมาลบกับ5อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนั้นถึงจะเป็นคำตอบถ้าเกิดนักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ วิธีการหาคำตอบนะคะนักเรียนก็เอา50ตั้งนะคะ ตัวตั้งจะอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายลบนะคะตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบเราเรียกว่าตัวลบนะคะวิธีการหาคำตอบเราก็ต้องเอาตัวตั้งขึ้นก่อนนั่นก็คือ50นะคะ50ลบกับ21นะคะวิธีลบก็เหมือนเดิมค่ะเราจะลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยอยู่ตรงไหนคะ หลักหน่วยอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลังคะนักเรียน หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะการหาคำตอบเราก็จะหาคำตอบจากหลักหน่วยนะคะ0ลบกับ1ลบได้ไหมคะ 0ลบกับ1ลบได้หรือเปล่าลบไม่ได้นะคะลบไม่ได้นะคะเพราะว่า0มีค่าน้อยกว่า1นะคะ0เป็นตัวตั้งมีค่าน้อยกว่า1ลบกันไม่ได้นะคะทีนี้เราก็จะไปยืมจากหลัก10มาหลัก10นั่นก็คือ5นะคะ5ถูกยืมไป1 5ถูกยืมไป1เหลือ เท่าไหร่คะ เหลือ4นะคะ1ที่ยืมมาวางข้างหน้าเลข0ตรงนี้นะคะ0จากอยู่หลักหน่วยนะคะมีค่าแค่0ก็คือไม่มีค่าอะไรเลยนะคะเสร็จแล้วไปยืมจากหลัก10มา1 1ที่ยืมมาจากหลัก10มีค่าเป็น10นะคะ รวมกันแล้วได้10นะคะ10ลบกับ1วิธีลบเราจะกำหรือชูคะ ถูกต้องค่ะวิธีลบเราจะใช้กำนะคะนั่นก็คือกำตัวลบคือตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะเลข1แล้วนับไปให้ถึง10นะคะที่เป็นตัวตั้ง1แล้ว2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะนักเรียนชูมืออยู่เท่าไหร่ ให้เขียนเลขนั้นลงไปนะคะตอนนี้เราชูอยู่เท่าไหร่คะชูอยู่9นะคะนักเรียนก็เขียน9ลงไปเสร็จแล้วหลัก10หลัก10นักเรียนจะเอาอะไรลบกับอะไรคะ ถูกต้องค่ะเราต้องเอา4ลบกับ2ทำไมถึงต้องเอา4ลบกับ2คะ เพราะว่า4ก็คือจำนวนที่มันถูกยืมไปแล้วนะคะ5ถูกยืมไป1เหลือ4ทีนี้เราก็ต้องเอา4ลบกับ2วิธีลบนะคะเหมือนเดิมเลยกำ2นับต่อให้ถึง4 2แล้ว3 4ชูอยู่เท่าไหร่คะ ชูอยู่2ก็เขียน2ลงไปนะคะได้เท่าไหร่เอ่ยข้อนี้29นักเรียนเขียน29ตอบลงไปเลยใช่ไหม ใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะเพราะว่ายังเหลืออีก1ตัวคือ อันนี้นะคะก็คือลบ5เรายังไม่มาลบ5เลยทีนี้เราจะ เอามาลบกับ5เราจะเอาตัวไหนมาลบ เราก็ต้องเอาจำนวนนี้นะคะที่คุณครูวงกลมนั่นก็คือเลข29นะคะนักเรียนก็เอา29ลบกับ ขอโทษทีค่ะลบกับ5นะคะแป๊บหนึ่งนะ ลบกับ5วิธีลบนะคะนักเรียนจะวางเลข5ไว้ตรงไหนเพราะว่าเลข5เนี่ย เป็นเลขแค่ตัวเดียวนักเรียนจะวาง5ไว้ตรงไหนคะ วางไว้ตรงข้างหน้าเหมือนเลข2ให้ตรงกับเลข2หรือจะวางไว้ข้างหลังให้ตรงกับเลข9วางไว้ตรงไหนคะ วางไว้ตรงไหนดีเอ่ยวางให้ตรงกับเลข 9 นะคะ เราต้องวางให้ตรงกับเลข 9 เพราะอะไรเราถึงต้องวางให้ตรงกับเลข 9 เพราะว่ามันอยู่หลักหน่วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามีค่าแค่ 5 ก็แสดงว่ามันต้องอยู่หลักหน่วยนะคะ ต้องวางให้ตรงกับ 9 วิธีลบเราก็จะลบจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ 9 ลบกับ 5 วิธีลบเราจะกำตัวลบนะคะ นั่นก็คือ 5 แล้วนับต่อให้ถึงตัวตั้งนั่นก็คือเลข 9 5 แล้ว 6 7 8 9 ได้ 4 นะคะ เราก็เขียน 4 ลงไป ต่อมานะคะ หลัก 10 เลข 2 ลบกับอะไรคะ ไม่มีตัวลบนะคะ ไม่มีตัวลบทำยังไง เราก็ดึง 2 ลงมานะคะ เราก็ดึง 2 ลงมา ได้เท่าไหร่คะ ได้ 24 นะคะ 50 ลบกับ 21 ลบ 5 นะคะ ได้เท่ากับ 24 เราก็จะเอาคำตอบอันนี้นะคะ ลงมาตอบในช่องว่างอันต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบของ 50 ลบกับ 21 นะคะ ลบกับ 5 นะคะ เมื่อกี้ได้ 24 เราก็เขียน 24 ลงไป ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันนะคะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ คุณครูก็ให้ประโยคสัญลักษณ์มาเหมือนเดิมนะคะ ประโยคสัญลักษณ์คุณครูให้มาคือ 42 ลบกับ 10 ลบกับ 21 นะคะ นักเรียนเห็นตัวเลขไหมคะ ต่างกันใช่ไหม เท่ากับช่องว่างนะคะ ประโยคสัญลักษณ์จะขาดเท่ากับกับช่องว่างไปไม่ได้นะคะ ทีนี้ 42 10 และก็ 21 มีจำนวนอยู่ 3 จำนวนใช่ไหม เราจะลบพร้อมกันเลย ได้หรือเปล่า มันจะยากเกินไปนะคะ เราก็ต้องใส่อะไรเอ่ย ใส่วงเล็บให้มันนะคะ เวลาลบนะคะ เราก็จะลบจากตัวเลขที่อยู่ในวงเล็บนะคะ นั่นก็คือ 42 ลบกับ 10 นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย42 ลบกับ 10 นะคะ เราก็จะเอา 42 ตั้งนะคะ ลบกับ 10 มาดูนะคะ วิธีลบเหมือนเมื่อกี้เลย เราจะลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลักหน่วยจะอยู่ข้างหลังนะคะ นั่นก็คือ 2 ลบกับ 0 นะคะ 2 ลบกับ 0 ต้องกำไหมคะ ต้องกำไหม 2ลบกับ0ได้2นะคะเพราะว่า0มันไม่มีค่านะคะต่อมาหลัก10นะคะหลัก10เราก็จะเอา4ลบกับ1นะคะวิธีลบกำ1 1แล้วนับต่อให้ถึง4 1แล้ว2 3 4ชูมืออยู่3เราก็เขียน ค่ะชูมืออยู่3นะคะเราก็เขียน3ลงไปนะคะเราก็จะได้32แต่ยังไม่เสร็จนะคะเราอย่าเพิ่งตอบ32นะเราก็จะต้องยก32ตัวนี้นะคะมา ยก32นะคะมาลบกับ21นะคะ วิธีลบก็เหมือนเดิมค่ะเราจะลบจากหลักหน่วยก่อนนะคะหลักหน่วยก็คืออยู่ข้างหลัง2ลบกับ1นะกำ1 1แล้ว2นะคะ ก็ได้1นะคะนักเรียนก็เขียน1ลงไปนะคะต่อมา3ลบกับ2กำ2นับต่อให้ถึง3 2แล้ว3นะคะได้1นะคะ ทีนี้เราก็จะเอาคำตอบตัวนี้นะคะคำตอบคือ11นะคะลงไปตอบในช่องว่างเมื่อกี้นะคะที่เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราก็จะเอาคำตอบลงมาตอบเนี่ยตัวนี้นะคะ42ลบกับ10นะคะลบกับ21ก็ได้เท่ากับ11นะคะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไป ตัวอย่างอันต่อไปนะคะ จะง่ายอีกหรือเปล่านะ มาดูนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ของข้อนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณครูให้อะไรมาเลขอะไรคะมี9กับ6เราเรียกว่า96นะคะ96โอ้โหตัวเลขสูงมากเลยใช่ไหมคะมาดูตัวต่อไปนะคะเครื่องหมายลบนะคะลบกับอะไรดีนักเรียนอยากให้96ลบกับอะไรคะ ลบกับอะไรดีคะไหนลองคิดสิ ลบกับ54นะคะ96ลบกับ54โอ้โหตัวเลขสูงๆทั้งนั้นเลย ลบกับ54ลบอะไรอีกลบกับ19นะคะอันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์หรือยังเอ่ยยังนะคะประโยคสัญลักษณ์ที่สมบูรณ์ก็จะต้องมีเครื่องหมายเท่ากับนะคะและก็ช่องว่างนะคะและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ วงเล็บนะคะเราใส่วงเล็บมาเพื่ออะไรนะคะเพื่อที่เราจะได้หาค่าง่ายๆนะคะเวลาหาค่าหาคำตอบเราก็จะหาจากตัวที่อยู่ในวงเล็บก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาดูตัวอย่างนะคะการหาเราก็จะเอา 96 ตั้งนะคะง่ายๆเลย 96 ตั้งลบกับ 54 อันนี้เราจะไปกันอย่างรวดเร็วนะคะ 96 ลบ 54 วิธีลบเราก็จะลบจากหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะหลักหน่วยอยู่ตรงไหนหลักหน่วยก็อยู่ข้างหลังนะคะ6 ลบกับ 4 ลบได้ไหมเอ่ย ลบได้ไหมคะ ลบได้นะคะเพราะว่า 6 เป็นตัวตั้งมีค่ามากกว่า 4 ก็คือตัวลบนะคะเวลาลบเราก็ลบกันได้เลยไม่ต้องไปยืมนะคะเพราะว่า 6 มันมีค่ามากกว่าอยู่แล้วนะคะเราก็เอา กำ4นะคะกำ4แล้วนับต่อให้ถึง 6 4 แล้ว 5 6 นะคะชูมืออยู่ 2 เราก็เขียน 2 ลงไป ต่อมานะคะหลัก 10หลัก 10 9 ลบกับ 5 9 ลบ 5 กำ 5 นับต่อให้ถึง 9 5 แล้ว 6 7 8 9 นะคะเราก็เขียนเลขอะไรลงไปคะเมื่อกี้ชูมืออยู่เท่าไหร่นับได้แล้วชูมือเท่าไหร่คะชูอยู่ 4 นักเรียนก็เขียน 4 ลงไปนะคะเสร็จแล้วเอา 42 ไปตอบแบบนี้เลยใช่ไหมใช่หรือเปล่าคะไม่ใช่นะคะอันนี้คือผิดนะเราอย่าเพิ่งเอา 42 ไปตอบนะเพราะอะไรเพราะว่ามันยังเหลือ มันยังเหลืออยู่นะคะก็คือเหลือตัวเนี้ยนะ เหลือคือเหลือ 19 นะคะเราต้องเอามาลบกับ 19 อีกครั้งหนึ่งนะคะวิธีการยกมาเราก็จะยก 42 นะคะคือผลลัพธ์จาก 96 ลบ 54 ก็คือ 42 นะคะเราก็จะเอา 42 มาลบแบบนี้นะคะ 42 ลบกับ 19 วิธีลบนะคะเหมือนเดิมเราจะลบจากหลักหน่วยนะคะ2ลบ9ได้ไหมคะ ลบไม่ได้นะคะเพราะว่าสูงมันมีค่าน้อยกว่า 9 นะคะลบไม่ได้เราก็ไปยืมจากหลัก 10หลัก 10 คือเลข 4 เรายืม 4 4ถูกยืมไป 1 เหลือ 3 นะคะตัด 4 แล้วก็ใส่ 3 ลงไป 1 ที่ยืมมาเราก็วางข้างหน้าเลข 2 นะคะเล็กๆสามารถมองเห็นได้นะคะวิธีลบนะคะ วิธีลบ เราจะกำ 9 แล้วนับต่อให้ถึง 12 9 แล้ว 10 11 12 ได้ 3 นะคะเขียน 3 ลงไป ต่อมานะคะต่อมาคือหลัก 10 นะคะหลัก 10 3 ลบกับ 1 นะคะกำ 1 นับต่อให้ถึง 3 1 แล้ว 2 3 ชูอยู่ 2 นะคะก็เขียน 2 ลงไป ทีนี้เราก็จะเอาคำตอบข้อนี้คือ 23 นะคะข้อนี้ไปตอบในช่องว่างเมื่อกี้นะคะช่องว่างที่เป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ คำตอบที่ได้ของ 96 ลบ 54 ลบ 19 เมื่อกี้คือ 23 นะคะ อันนี้ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ คุณครูมีอะไรสนุกๆมาให้นักเรียนได้ลองทำกัน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเดี๋ยวนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ พอนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ยเลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ย เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ยเลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ย เลขบวกเป็นอย่างไร บวกกันให้เพิ่มขึ้นมา มี5บวกกับ5เพิ่มขึ้นมาเป็น10เอ่ยเลขลบเป็นอย่างไร ลบกันให้น้อยลงมา มี10หักออก5น้อยลงมาเหลือ5เอ่ย
แบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ข้อที่1นะคะ วงเล็บ 73 ลบกับ 13 นะคะ แล้วก็ลบกับ 9 นะคะ เท่ากับช่องว่างนะคะ ข้อที่2 92 ลบ 40 ลบกับ 10 เท่ากับช่องว่างนะคะ ทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคำตอบมาที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ